นะครับ แล้วก็วันที่เก้าพฤษภา นะครับ การจัดพิธี อาราธนาให้สมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานในการประกอบพิธีปลูกเสกเม็ดพันธุ์ข้าวเนื่องในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ วันที่เก้า ตามเว็บไซต์พระราชกรณียกิจก็ลงรูปพระองค์ท่านเสมือนหนึ่งท่านเสด็จเปล่าครับ ลงรูปเฉยๆ จริงๆท่านก็ไม่ได้เสด็จแม้ในวังก็ไม่เสด็จ ปรากฏวันที่หกพฤษภา นี่ผมเลยกล้ายืนยันว่าในเดือนพฤษภายังไม่เห็นเลยนะครับตั้งแต่กลางเดือนเมษา ถึงวันนี้ยังไม่เห็น ในหลวงรัชกาลที่สิบ เสด็จ ออก พบปะกับผู้คนในทางสาธารณะในข่าวสารสาธารณะเลย วันที่หกพฤษภาคม มีข่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชทานสิ่งของญาติทหารพรานเสียชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดระยะลา ในวันที่หกพฤษภาคม เวลาสิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าไม่ได้ไปเหมือนกันครับโปรดเกล้าให้คนอื่นไปแทน เห็นไหมครับ ปรากฏว่าวันที่เราเห็นชัดๆคือวันที่หกเมษา ท่านไปเสด็จวางพวงมาลารัชกาลที่หนึ่ง กับวันที่แปดเมษา คือเสด็จทรงเปิดอาคารที่ศาลจังหวัดสุโขทัย พอเกาะติดข่าวในราชพระราชสำนัก ก็ไม่เห็นข่าวของพระองค์ท่าน นะครับ ตั้งแต่วันที่แปดเมษามาแล้วไม่มีเลยครับ วันที่แปดมีสองงาน งานหนึ่งคือเสด็จไปสุโขทัยอีกงานหนึ่งก็มีข่าวเรื่อง เสด็จ พร้อมเจ้าคุณพระสินีนาถไปนมัสการสมเด็จพระพุทธเจ้าพระพุทธโฆษาจารย์ ท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตที่สุพรรณบุรีเท่านั้นเองครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เห็นข่าวอีกเลยครับ นี่คือสิ่งที่เรา ได้รับทราบ จากการค้น ข่าวสาร